สวัสดีครับ วันนี้พาทุกๆท่านมาที่ถนนคนเดินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับเมนู ข้าวคลุกแหนมนั่นเองนะครับ ในส่วนของข้าวคลุกแหนมนี่คือทำมาจากแหนมหมูแล้วก็ในข้าวทอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของหนังหมูครับ วันนี้ก็มาชมการทำกันเลยนะครับ ตอนนี้แม่ค้ากำลัง ปรุงส่วนผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวทอดแล้วก็แหนมหมู แล้วก็ปรุงน้ำมะนาวน้ำปลาเข้าไป แล้วทำการคลุกเคล้านะครับเนี่ยครับ signature ความอร่อยจะอยู่ที่ข้าวทอดนะครับ ร้านไหนที่ทำข้าวทอดได้อร่อย ตรงนี้นะครับ รสชาติของข้าวคลุกแหนมจะอร่อยมากๆเลยนะครับ อันนี้แม่ค้าก็ทำการคลุกคลุกคลุกระหว่างในส่วนของแหนมและก็ข้าวนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับไม่ต้องชิมเพราะว่าน้ำหนักมือนั้นแม่นยำอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็ตักลงใส่ถุง ในส่วนของ ข้าวคลุกแหนมนะครับ จะทานให้อร่อยก็จะมีพวกในส่วนของผัก และก็ในส่วนของถั่วและก็พริกทอดนะครับ ร้านนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงสุดท้ายของการ ตักใส่ถุงนะครับ แม่ค้าก็จะเอาในส่วนของพริกทอดและก็ ถั่วดินนะครับ หรือถั่วลิสงเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เวลาที่เราทานนั้นจะได้รสชาติและก็ความเผ็ดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะครับ ข้าวคลุกแหนมแสนอร่อยที่ถนนคนเดินนี่นะครับ ข้าวคลุกแหนม ไปทานกันเลยครับ ทุกๆท่าน